รับน้องค่ายอยู่ค่ะ สนุกมากเลย แต่เขายังไม่ปล่อยน้องค่ายลงมาเลย เตรียมอุปกรณ์พร้อม กิ่งก้านใบช้าช้าใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบช้าช้าใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆช้าช้ากิ่งก้านใบกิ่งก้านใบช้าช้าใบก้านกิ่งกิ่งก้านใบช้าช้าใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริง
เวลาลงเล่นอ่ะสีฟ้าใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักอ่ะ
อีกรอบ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 
จะนั่งเหรอ เอาเหรอ
อันบุมบีมลง
บุมบีมลง
เขาเขาว่าสี่สิบสี่เบาสุดแล้วนะ
สามแล้วอันนี้ลูกสุดท้าย
นอนนอน ตักน้ำครับ
เดี๋ยวไม่
เอาตักหนัก
เอาหนักๆเหรอ
ตักน้ำเร็ว
พี่ไม่ได้มันสั่งนะพี่ไม่ได้ทำ
ๆเออนั่นแหละสุดยอด
หุ้ยปลาไหล หุ้ยปลาไหล
พี่ชอบ นี่แหละพี่ชอบ เออ หอมไม่หอมโอ๊ยเกลือหอม
ยัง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 
กิน
ไม่รันชวน
พูดดิ ไม่รันชวนไม่รันชวนอะไร
ไม่รันชวนใจ เหนื่อยใจแทน
สามสี่
โคโด
หนึ่งสอง มันตีน้อยเดียวมาได้
กระโดด
ได้ได้เห็นปะ
เอ้ย เอ้ย
แอดคนที่สองไม่ได้ค่ะ อีต่อไป
ใครกินไอ้ยังเจ้า เจ้าปอใครกินไอ้ยังเจ้า
ใครกินตับ
จะบอกใครกินตับ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้เรากำลังเกาะติดการปลูกต้นไม้ของน้องๆ ในค่ายเรารักสิ่งแวดล้อมครั้งที่ สิบสอง นะคะ นี่เป็นบรรยากาศของการรอรับต้นไม้ของน้องๆ ในหลาย ๆ บ้านค่ะ และนี่นะคะก็เป็นน้องๆที่ทำการปลูกต้นไม้เสร็จแล้วค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะน้องว่าสีอะไรคะ
สีเขียว
ชักครับ
แล้วต้นไม้ที่หาได้เนี่ยหาได้จากตรงไหนคะ ค่ายวีเลิฟของเรานะคะก็เลยจัดขึ้นที่เสนียนสไลนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของค่ายเราจะมีการปลูกป่านะคะ นี่ค่ะ จุดที่หนึ่งน้องๆก็ได้มาปลูกแล้วเป็นกลุ่มแรกเลยนะคะ ซึ่งพวกเราก็ต้นไม้ไปซ่อน ก็มีการปลูกเป็นไงคะปลูกต้นไม้สนุกไหมคะ
สนุกครับ
ดูนะคะน้องๆกำลังขมักเขม้นอยู่กับการปลูกต้นไม้อย่างรักธรรมชาติ ซึ่งค่ายของเรานี่นะคะเออซึ่งค่าย We Love Nature Camp ครั้งที่ สิบสอง ของเรานี่ก็เป็นค่ายที่ดีมากเลยค่ะเพราะจะช่วยสอนให้น้องๆของเรารักธรรมชาติค่ะ นี่นะคะ สังเกตได้เลยค่ะ